อะไร ถึงแล้ว ยัง วางสายที่ใครโทรมา ข้างหน้ามันไม่ถูกถูกหลังมา ฮัลโหลครับ ครับผม อ๋อ ตอนนี้อยู่ อำเภออยู่สังขะครับ ตอนนี้อยู่สังขะครับไม่ได้อยู่บ้านเลย โอ้ไม่รู้เลยครับเพราะว่ามาหว่านปุ๋ยเกี่ยวหญ้าครับ อันอันนี้ที่ไหนครับ อ๋อครับโอเคตอนเย็นตอนเย็นกี่โมงดีครับ โอเคครับผมได้ครับยินดีเลยครับ ครับครับสวัสดีครับ ประมาณนี้ก็ดีแล้วครับ นะประมาณนี้แหละนกใหม่นะครับไม่ต้องอะไรมากเนาะครับเดี๋ยวให้มันพัฒนาตัวเองไปเรื่อยนะครับนกนะครับมันมันไม่ใช่นกสายทาน มันจะขันได้ตลอดเวลานะครับนั้นก็ภาวนาเข้าใจทุกคนด้วยนะครับ ก็ตั้งชื่อให้ด้วยครับตัวนี้ชื่ออะไรดีนะครับคอมเมนต์มาเลยครับโอเคครับก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ